ไอ้โย แห่งเกมแชร์ คือคนงงว่าหลงตี เออ ไม่
บ้านไม่อยู่เว้ย
คนงงหลงตี เออ ฮ่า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 
เออแล้วใครเอาบาเรียไป
อาลีหลงตี
อะไรวะ
ใครมันมาถอดสกินปืน
อยู่ไหนเหรอ
มันไม่เห็นไม่มี
อยากจ้องให้เอ้า
เฮ้ยจะปิง
แกง
ราคาขายว่าเปิดไหม
ทุย
ตายสามตัว
แกงใจใคร ไม่ได้ให้
ไอ้ใครไม่ช่วยหวานใจกูเนี่ย ไอ้มันวิ่งไปหาแล้ว
จะไม่เสียไม่เสีย
โอ้โหโดนลุม
ใจต้อง อยาก
เออ
คน
เออ
มันวิ่งไปสายออก
เออ ฮ่าฮ่า ดูดี เกมกูดาวอยู่ได้กูดาวอยู่ เพื่อนนายระวัง เกมมาเกมมา
อัดตัวไปสี่ไอ้เต้า
เน็ตปิง
ผมเล่นM500ไม่เป็นครับอย่าว่าผม
เจอตึงมาจัดดีเจ
เอ้า
ออกเต็มเลย
อืม
โอ้ เจ็บหัวไว้เลย
มันจะเอายาให้อ่ะรีบมัน
อ้าวหัวแตก
เป็นอะไร โอเครู้เรื่องแต่
เอายาให้ผมบ้างอะ
เขาทนเขาไปเอามั้ง เขาฟังอยู่เนี่ย
ลอง
ฟังฟังฟัง ก้างดำก้างดำอะไรก้างดำก้าง
โอ้ยไม่เอาหนูไม่อยาก
ก้างดำ ก้างมันดำเนาะ
จัดว่ะ
เพราะงั้นเจอทีมตึงๆว่ะ
ขยับไม่เป็นนะเข้าใจ โอ้ย
ก็เจอตัวตึงเอาไปก่อนดิเจอเดี๋ยวทีมตึงๆกันเลยวะเฮ้ย
ไปเจอชุดดำ
โอ้
แรงแพทมาได้ไงวะ
อย่างง เราจะไม่ได้รีเสิร์ชนะเพราะว่าเรายังไม่เป็น
แพทมาได้ไงวะ มั่วแพทไอวีเออเขาแพทไอวีก็ต้องสุ่มเจอแพทไปเลย
หลังจากที่ เอาแล้วใครมันเปลี่ยน M4 ค่าวะ
ฮะ
เอาแผ่น
อลิสแพทหนึ่งอะ แล้วดูดิยังพอมีเศษเหลือว่า
ตึงอะไรอ่ะ นี่ไม่ตึง
ลองตานี้มันเกมอะไร
นี่ไม่ได้ตึงเลย นี่แค่ทำตึงเฉยๆเออ
เกมมัน
ทำ นี่ไม่ได้ตึงเลยนะพี่บ่าวเออ
นี่กูนอนเล่นแม่งไม่ถนัดเลยต้องนั่งเล่น รอเกมสองนะค่อยนั่งเล่น
หน้า
ถ้ากูแพ้นะ
หน้านะคุณ
เข้าเลยเข้าเลยครับ ฮะ ใครเป็นคมวะ
โคตรเจ๋งเพราะว่าเราจะต้องไปเรียนมาถึงจาก
เอ้ยแมงหลอย มีตัวหลอยวะเฮ้ย
ไม่รู้ดิ
พุ่มไม้หลังพุ่มไม้หลังพุ่มไม้หลัง
เราต้องไป เรียนบ้างเพราะว่าเรา
อุ้ยเชี่ยอุ้ยกับตาย
แบบไม้ ที่เลย
เกิดว่า
ฮะ โอ้พุ่มไม้มาหมดไม่มันคือมีตัวเอาบาเรียมาสองตัว
โอ้
ดูงานแล้วตีนะ
คือไม้อะไรเนี่ย
น่าเข้าเล่นของจริง
เรียบร้อยไปแล้วแรงนี่โอ้ ต้องแข่งกัน
ยิงหัวมันไปเลย
โอ้โห
โหอะไร
กูนั่งเล่นละ
ไหน
มันเป็นอยู่เนี่ย
หาซื้อง่ายๆอันนี้เอออยากได้วะอุ้ยโอ้รถพีช
เอเคไม่มีขอใครก็บอกจะลูกซองแค่นั้นพอ
ได้อะไรดีคะ
ขอบคุณ
อีโซ
ขอกำลังใจหน่อย
ดูของจริง
ลูกซองครับเปิดเลย
นี่คืออะไรอะ
กี่บาท
เมื่อกี้เท่าไหร่
เขาไม่ให้กำลังใจ
150 150เอง150ได้อยู่นะ ได้ปะ
ไม่รู้
เอาไหม
1,300
1,300เอาไหม
ชีวิตเป็นติ่งนี่มันทรหดจริงๆไม่เป็นไรเราเอาของโฮซอกก็ได้ของโฮซอกมัน ไม่พี่ชอบแบบรสพีชอะใช่ปะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ของยุนกิดีกว่าพี่ชอบของยุนกิมันรสพีชดี พี่ชอบของยุนกิมันรสพีชดีเข้าใจว่า เดี๋ยวของ ไอ้ น้องกูเดี๋ยวค่อยเก็บตังค์ซื้อ
เกินเองอ่ะ
1,300 1,300จริงป่ะถูกกว่าบางอันเนี่ย เออช่างมันเถอะ ไม่คุยกับคนดูอะคุยกับน้องเออลืมแล้วบอกโทษขอโทษ ไม่มีใครดูดิ เดี๋ยวก็มีดราม่าแบบว่าทำไมพูดว่าคุยกับคนดูมีคนดูหรือเปล่าเธอ สุดเลย ก็แบบว่า ตอนนี้ก็ ใคร คือแบบว่าตอนนี้ก็ติ่งบางไทยมากๆเลยเป็นอันนี้ที่น่ารักที่สุดในโลก จริงๆก็ไม่หรอก
มันวิ่งมาถึงลูกเดียวอย่างวะ
ไอ้บ้า
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไม้มาพุ่มไม้ระวัง
มาดิมาดิเออมาดิมาดิฮัลโหลมาดิ อย่าเพิ่งมาก็แล้วกันขอ เชิมเลือดก่อนแป๊บนึง ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ยังไม่อยากตาย อาจารย์ จะได้ก็คือ เออตาย เออตายไปเลย
ไปใช่ไหมอลิสไม่รู้เรื่องกู มั่วต้องกลัวอยู่กูต้น
ต้องให้ที
น่าไอ้เหี้ย
ฉันจะแฟนตรงนี้นะ
อาแม่งเอาจังวะอลิสมันเลย แม่งกูเลยจบ มันไม่มีคู่ไม้แล้วจริง ตายแล้วไม่เอ้ย
อลินโลกใจเย็น
เหี้ยนี่ ออกใจเย็น ออกออกใจเย็น
อลินโลก จะเจนตุบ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 ยิ่งกว่าเจอบางทันตัวจริง เจอบางทันตัวจริงนะรู้สึกว่าแบบว่า รู้สึกว่าเหมือนกำลังจะตายทั้งเป็น เพราะว่าจะเป็นอะไรค่ะ ต้องให้ที อีกจะไปก่อนดีดีตื้อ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  ว้าว มาสิมาสิแม่ห่วย อีพรอบนี่แม่
ว่างว่างนี้บ้าง
บ้าไปแล้ว
อะไรของมึงเนี่ยเจเจด เอ้ย ผมยังวะ
แกชุบ ชุบชุบพี่ดูชุบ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 กูเออโทษค่ะโทษค่ะ
โอ้ยเยอะกับตายหมดวิด
ขอโทษขอโทษ เธอยิงไปเลยเธอยิงไปเลยเออมันอยู่ตรงเนี้ยเธอ
ระเบิดวะนะ
มันกำลังตีดตีดตีดไปหาเธออยู่นะ เธอช่วยมาชุบเราหน่อยก็ได้นะ
ตั้งไอ้วอลหาย ตั้งไอ้วอล ไอ้เหี้ย
โอ้ อุ๊ยเราชอบแบบนี้เพราะว่ามันแบบว่าถึงเทรนดี
โอ้ยแม่งกระบอกอยู่แล้วไอ้วอร์มเนี่ยก็ไม่
ถึงโผดเราเอง แล้วก็ ได้มาให้หมด ใช้หมวกใช้เกราะ
การที่ไม่ได้เล่นฟรีไฟนานๆแม่งจะเป็นประมาณนี้
เรียบร้อย เสร็จแล้วก็
อาการมันคนเพิ่งหัดเล่น
อยากเล่นอันเนี้ย
แม่งเอ้
ขอเล่นหน่อยละกัน
ย
เออซื้อให้หมดเออ
ต้องใส่ต้องกลับมาเล่นแล้วมั้งฟีฟาย
ใช่ใช่ใช่ลิศก็เพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกันแหละ
ไม่ได้เล่นนานจัดแม่ง ติดมือสั่นใจยี่ไหว
คุยอะไร
เล่นแต่อะไรก็ไม่รู้
พี่แซมาสอง
โอ้ว่าจะสอยหลักเขาหน่อย เฮ็ดบ่ได้
เอ็ดเลย ตกกู
น้องทรมาน
ออกมานี่
น้องเจ้าถิ่นเก่าดง
กูก็มีสองตัว
นี่ไม่ชอบเลย
ไม่รู้แต่แม่งระเบิดยัดกูแล้วเนี่ยเต็มที่เลย
มาดู
พวกที่หมาแมวเอ้ยหมาหมูเล่นมุกอะไรของกูเนี่ย นี่ไปด้วยเนี่ย
โอ้ยแม่ง จะฟังสามตัวเอากูคนเดียว
หนอเจ้าบินเขาดงอ้า เขาคงบอกคือ มา คือสีดีที่บอกเคยนะเจ้าดอกเด้อ เหียปากเป็นอะไรเลยแล้ว
จบชีวิต
จะไปเปลี่ยนเป็นอลิสตัวไม่ตึงเลยตัวหย่อนมาก
มึงเล่นกับโปกเอง
เพราะอะไรน่ะเหรอ อ้าว
จำได้ดี จำได้ดีเลย ฉันยังจำเรื่องราวตอนที่เราแรงตกกัน